ท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชนั้น หลายคนเข้าใจผิด ว่าท่านเป็นยักษ์ ส่วนมากจะเข้าใจว่าท่านเป็นยักษ์ ความจริงท่านมีถึงสี่ปาง ปางหนึ่งคือปางมหาพรหม
ครับสวัสดีครับในระดับต่อไปนี้เราจะมาเยี่ยมชมโรงทานนะครับ โรงทานโรงเนี้ยเป็นกลุ่มนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มของราชสิทธิ นะครับ ราชสิทธารามนะครับ หรือกลุ่มของนักศึกษานะครับศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบัน ครูบาอาจารย์ครอบครัวของ วิทยาลัยราชสิทธารามนะครับ ที่อยู่บางบอนเอกชัยบางบอนนะครับ ซึ่งเราเคยได้ไปทำบันทึกเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับองค์พระวิษณุเทพนะครับ หรือพระวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับ ก็วันนี้ จัดโรงทาน แบบจัดเต็มนะครับ มารองรับงาน ของวัดจุฬามณีนะครับ ร่วมกับ พระอาจารย์อิฐพัทจาโรนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็จะ
ท่านท้าวเวสสุวรรณนั้น
รองรับได้ เพราะว่าตอนนี้ ผู้คนนะครับ ผู้คนไปอยู่ในพิธีเททองหมด
คนที่ไม่รู้
นะครับ ตอนนี้ก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงมารับขนมละนะครับ
แล้วก็เสือก
เราก็
ไม่รู้แล้วก็เสือก
จะเห็นบรรยากาศนะครับเห็นบรรยากาศเห็น
ก็งมงายไปไหว้ยักษ์
ศิษย์เก่ารุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นต่างๆนะครับ
ไหว้ยักษ์
ก็พี่ยุ่นเนาะ
พระอริยบุคคล
มีพี่ยุ่นมีพี่โอใช่ไหม
พระโสดาบัน
นะฮะมีพี่ยุ่นพี่โอมานะครับก็
เป็นพระโสดาบันก็คือเป็นพระอริยสงฆ์
นำทีมมานะครับ แล้วก็บรรดาศิษย์เก่าทั้งหลายนะครับ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ บันทึกเอาไว้นะครับวันอาทิตย์ที่ 6 มีนา พุทธศักราช 2565 นะ วัดจุฬามณี นะครับ ก็ขนมนมเนยเยอะเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมว่าไม่พอรองรับ เพราะว่าเดี๋ยวศรัทธาประชาชนที่เสร็จจากพิธีมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็รวมถึง
ทานได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
นะฮะ
หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า
พ ระเกจิคณาจารย์ที่จะต้องรับประทานฉันเพล
หลายปีมาแล้ว
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
ตอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราช
โรงทานนี้ไม่ห่วงนะฮะอนุญาตให้หยิบมีถุงให้แจกอีก
ยาน ยังมีชีวิตอยู่
ทานเลยครับเต็มที่
นะครับ ครับแจกไม่หมดไม่ยอมกลับ
ไปกราบหลวงพ่อ
ไม่หมดไม่
นะครับ
ฤาษีลิงดำ
กลับครับไม่หมดไม่กลับ
ไม่หมดไม่กลับอันนะ
แล้วก็ถามว่า
ครับพี่โอนะพี่โอ
เอาเลยครับเอาเลยครับหยิบเลยครับ
ถ้าท้าวเวสสุวรรณถูกลูกศิษย์
นะครับพี่โอเรารู้จักกันดีนะครับ เป็นหัวเรือใหญ่นะครับในการนำทีมด้วยศรัทธา
หลวงพ่อฤาษี ท่านบอกว่า
นะครับ
หยิบได้เลยนะครับ
ท่านเอง ท่านทำดีแล้ว
เราบันทึกเทปเอาไว้นะครับ
ท่านทำถูกแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปลงใน YouTube ให้ดูกันให้ชมกันนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็รวมกับพระ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
พิธีธรรมนะครับพระพิธีธรรมพระสวดเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัย
ถามท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชว่า จะเข้าสู่พุทธภูมิเมื่
นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ ขนมเยอะแยะมากมาย แจก กันยกกล่องไปนะ เมื่อกี้ผมถ่ายทำไม่ทันเนี่ย เมื่อกี้แจกยกกล่องในขนมเขาเรียกอะไรอะโดนัท นะครับ โดนัทนะฮะโดนัทน้ำนะครับ มีน้ำส้มน้ำผลไม้น้ำหวานต่างๆนะครับ
ใครที่มีแผ่นทอง
อันนี้
เอามาหล่ออยู่ครับเอามาข้างหน้า
นะครับ ตอนนี้นะครับ
ข้างหน้าที่หลวงพี่มู่นะฮะที่หลวงพี่มู่
ก็จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ขออนุญาตตัดตอนทอนลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำงานช็อตอื่นอยู่พอดีเห็นว่าจังหวะนี้มาดี นะครับ ก็จดจำชื่อนี้ไว้นะครับ กลุ่มราชสิทธาราม นะครับ ก็จะมีรายการขนมอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็บรรดาแม่บ้านครอบครัว นะครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายแล้วครับ